ค่ะ ตอนนี้เราก็ดูโครงสร้างสระว่ายน้ำอยู่นะคะ เป็น ขั้นตอนการทำสระว่ายน้ำ หลังจากที่พี่ๆเขาเคลียร์พื้นที่เป็น พื้นที่สระเรียบร้อยแล้วเนี่ย พี่ๆเขาก็จะต้องทำ เทลีนก่อนนะคะ ที่เห็นพื้นเป็นคอนกรีตที่พื้นที่ดูเหมือนเป็นคอนกรีตตัวนี้ ก็คือเทลีนนะคะ พอเทลีนแล้วเนี่ย ถึงจะเอาเหล็กวาง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเหล็กจะสัมผัสกับดินไม่ได้นะคะ ก็ต้องให้เหล็กอยู่ สูงขึ้นมาหน่อย ตอนนี้เราก็เทคอนกรีต เทลีนละ แล้วก็เอาเหล็กวาง เมื่อเอาเหล็กวางก็จะมี ลูกตุ้มอะค่ะ กลมๆรองขึ้นมาอีกทีเหมือนกัน ตัวลูกตุ้มก็จะช่วยเสริมให้เหล็กอะค่ะ ไม่ติดอยู่กับพื้นนะคะ พอเราเทคอนกรีตเนี่ย เหล็กก็จะได้ไม่ต้องสัมผัส กับพื้นนะคะ เพราะว่าลูกตุ้มเนี่ยมันช่วยเสริมให้คอนกรีตสูงขึ้นมาอยู่แล้วนะคะนี่ขั้นตอนการเตรียมงานก็นานเหมือนกันนะคะ กว่าจะผูกเหล็กได้แต่ละเส้นนะคะ ผูก นี้ช่างก็ผูกกันมา 3-4 วันแล้วนะคะ ที่มาตรวจหน้างานเราก็เจอก็คิดว่าเดี๋ยวพี่เขาจะเสริมเหล็กให้เรานะคะ ก็คือเหล็กเส้นนี้มันหายไป เดี๋ยวพี่ช่างเขาจะต้องเสริมเหล็กเส้นนี้ให้เราอีก1เส้นนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เหล็กเสริมเข้ามา แล้วก็ นี้ก็จุดที่2ที่ดาพบนะคะ พี่เขาสอนมานะคะ ว่าเราจะต้องมีเหล็กตัว U มาคล้องตรงนี้กับตัวนี้นะคะ จะต้องคล้องตัว U ตัวนี้ แต่ว่าชิ้นนี้ไม่มีเหล็กตัว U ตัวนี้เดี๋ยวจะแจ้งให้ช่างเขาทำให้เหมือนกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่พบก็คือการผูกเหล็กข้ออ้อยอะค่ะ ในแบบเนี่ยเราอยากจะได้ 20 ใช่ไหมคะ แต่ว่าผูกมา 25 อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวตัวนี้ช่างก็แก้ไขให้ด้วย จะได้ เพิ่มความแข็งแรงให้สระว่ายน้ำเรานะคะ เดี๋ยวพี่ช่างเขาก็จะแก้ให้ดานะคะ เขาก็ได้ แก้ไข แล้วก็ใส่ เหล็กให้อีกตรงมุม2เส้นแล้วนะคะ แล้วหลังจากที่แก้แล้วเนี่ยตรวจสอบครบแล้วโต้งกับดากำลังเช็คอยู่ว่าเหล็กของเราเนี่ยได้มาตรฐานไหมว่าเป็นเหล็ก16 มิลกับ 12 มิลเนี่ยได้มาตรฐานไหมนะคะ จะมีเครื่องที่ช่วยวัดนะคะ ตัวนี้สามารถเช็คได้นะคะ เดี๋ยวโต้งลองเช็คที่ตัว 16 มิลนะคะ ว่าได้กี่มิลได้ 15.69 ก็ถือว่าผ่านนะคะ โดยดาจะปรึกษาพี่ consult นะคะ ว่าใช้ได้พี่เขาก็แนะนำวิธีการศึกดูว่าเหล็กเราเต็มแล้วหรือยัง อันนี้เป็นข้อ 16 มิลนะคะ เช็คแล้วก็ 16.14 ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนตัวนี้ 12 มิลให้โต้งช่วยวัด 12 มิลด้วย
เดี๋ยว
ก็ใช้ได้นะคะ เป็น 12 มิลค่อนข้างโอเค
อืม
ก็ถือว่าผ่านนะคะ แล้วก็อีกอันนึงการทาบเหล็กนะคะ เหมือนเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีช่วงที่เราต้องต่อเหล็กกันนะคะเขาเรียกว่าการทาบเหล็กเพื่อเหมือนแบบเหล็กมันหมดเหล็กมันสั้นอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทาบเหล็ก มีการทาบเหล็กพวกนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะให้ทำประมาณ 60 เซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นเนี่ยที่ไปวัดดูแล้วก็ประมาณ 1 เมตรนะคะ เขาเรียกว่าการทาบเหล็กตรงนี้นะคะ เขาทำไว้ 1 เมตร ก็ถือว่าทาบเหล็กได้ถูกต้องดีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว water stop เราจะใช้ทำสระว่ายน้ำนะคะ เพื่อป้องกันน้ำรั่วรอบสระ ตัวนี้ก็จะต้องวาง รอบๆสระนะคะ แล้วเราค่อย เทคอนกรีตกัน ตัวนี้สำคัญมากค่ะ ถ้าไม่มีเนี่ยสระว่ายน้ำรั่วได้เลยค่ะ ต้องใช้นะคะสระว่ายน้ำ water stop พอคอนกรีตเทมาถึงครึ่งปุ๊บก็ได้แนวนอน เสร็จแล้วพอเราทำผนังก็จะได้แนวตั้ง มาหุ้มอีกครึ่งหนึ่งของ water stop ก็คือจะป้องกันน้ำรั่วสระว่ายน้ำค่ะ ทีนี้เพื่อให้ได้ระดับเขาก็จะยึด water stop ด้วยอะค่ะ เพื่อไม่ให้มันแบบ บิดเบี้ยวระหว่างขณะเราเทคอนกรีตนะคะ
เอ้ยขยับให้เข้ากัน
ตอนนี้ช่างก็กำลังปรับระยะ แนว เหล็กนะคะ ให้เป็นช่องไฟ 20 20 มัดใหม่นะคะ มัดแนวเหล็กใหม่นะคะ เพราะว่าบางช่องเนี่ย 25 บางช่อง 26 ก็เลยต้องจับให้เป็น 20 20 20 20 ช่องไฟกำลังขันให้ใหม่นะคะ ส่วนทางนู้นก็กำลังขึง water stop ให้ตึงๆนะคะนี่ช่างเขาก็กำลังยึด ไม้นะคะ เพื่อเป็นตัวขึง ไม่ให้ กำแพงล้มขณะที่เท คอนกรีต ตอนนี้เดี๋ยวช่างเขาก็จะเริ่มเทคอนกรีตแล้วนะคะ ลงไป ต่อจากที่เราเทลีนแล้วเราก็ทำเหล็กเรียบร้อยกั้นคอกเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเราก็จะเทคอนกรีตลงไปที่เหล็กที่เราผูกไว้นะคะ เป็นขั้นตอนหนึ่ง เรามาดูกันนะคะ ว่าทำยังไง ใกล้มืดแล้วนะคะพระอาทิตย์ก็ ตกแล้ว 6 โมงจะทุ่มแล้วนะคะ แต่พอยังมีแสงนิดหน่อยแล้วช่างก็กำลังเทปูน กันใหญ่เลยทำกันจนถึงจนมืดเลยอะค่ะ ก็ นี่จะเป็นเครื่องที่ทำให้ปูนมันลงไปข้างล่างนะเพื่อให้ปูนกระจายตัวออกไปนะคะมายืนอยู่ที่ปลายสระว่ายน้ำนี่หน้างานก็ยังเทปูนกันไม่เสร็จนะคะ รถคันแรกเทเสร็จแล้วแต่ออกยังล้างปูนอยู่ก็เลยไม่ได้ออกไป รถคันที่สองก็เลยยังเข้ามาไม่ได้ ตอนนี้มืดสนิทแล้วนะคะ มีโอ แล้วก็ โต้ง ยืนดูอยู่ พี่เดีย มาสอนงานพวกเรานะคะ ตอนนี้ก็ปูนมันไม่ลงมาในรางนะคะ ตัน ท่อมัน รอรถปูนคันที่สองเนี่ยกำลังเทปูนใส่ลงในสระว่ายน้ำอีก คันที่สอง คันแรกเสร็จไปแล้ว ตอนนี้แสงน้อยแล้วนะคะนี่มืดหมดเลยนะคะ ไม่มีแสงแล้ว มืดสนิทเลยนะคะ บ้านคน ยังทำงานกันอยู่นะคะ ทุกคนทำงานกันหนักมาก ช่วยกัน คนละแรงสองแรงนะคะ นี่พี่ๆเขาทำกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ทุกคนเต็มที่มากเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่มาช่วยงาน ตอนนี้ก็ทำ เสร็จแล้วนะคะ รถปูนก็ไปแล้ว ช่างเขาก็เกลี่ยเรียบแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอแห้งค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคน คุณพี่เดีย พี่โต้ง พี่โอด้วยนะคะ
เมื่อกี้เห็นไหมค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มองไม่เห็น
<laughs>
ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้วนะคะ ได้ ฐานสระว่ายน้ำแล้ว นี่แค่ฐานสระว่ายน้ำนะคะ พี่ๆเขาทำกันตั้งแต่เช้าจนมืดเลยนะคะ 3 ทุ่มเหนื่อยกันแล้วก็กลับบ้านกัน วันนี้ก็ เสร็จจบจ็อบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย